การกองทุนเนี่ยมัน เนาะมันเป็นไปตามยุทธศาสตร์นั้นด้วยว่าเนาะเวลาเวลาใช้เงินน่ะต้องเข้าใจว่าเราใช้เงินน่ะมันไม่ได้หามาง่ายแต่เราจะใช้ยังไงให้มันคุ้มค่า อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึง นะครับการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนอนกลางคืนไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะคิดอะไรให้ชื่อให้จำชื่อไอ้ยุทธศาสตร์เนี่ยไปท่องไม่ได้เพราะว่ามันพูดกันไม่ค่อยได้มันเกินเกินขาดขาดการเสริมสร้าง ภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนบางคนก็ไปเพิ่มเด็กไปอะไรไม่รู้ว่าไปเพิ่มไปลดอะไรไม่รู้มันก็ อะไรนะน้องบาสเนี่ยก็เข้าใจนะว่าเวลาคนนำเสนอไอ้สี่ห้าคนที่ต้องไปนำเสนอเนี่ยมันต้องมันต้องเป๊ะเหมือนกันหรือการ สร้างและพัฒนาเครือข่ายตกคำว่าเพื่อกัน บางคนเลยนะในการ ในการสร้างเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจริงๆใช้คำว่าเพื่อต้องมีคำว่าเพื่อการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมันต้องอย่างนี้เลยนะกรรมการมันก็แก่ขึ้นอ่ะมันหลายวันรวมๆกันแล้วสักห้าร้อยปีได้ที่นั่งนั่งกันอยู่นะแล้ว แล้วไอ้ที่แก่ๆนะมันจำกันเป๊ะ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 พอฟังผิดหูนิด การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กที่อ่ะมันพูดผิดนี่ หักมันอีกแล้วอะไรแบบนี้ <laughs> มันไม่ได้ดูไอ้ที่เป๊ะๆมันก็มีอยู่เหมือนกัน